สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Snakes of Thailand รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นได้รู้จักกับงูไทยชนิดต่างๆ อยู่กับผมผู้ดำเนินรายการ poomshark ครับ สำหรับ EP นี้นะครับก็จะเกี่ยวกับงูชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นงูที่มีพิษรุนแรง อยู่ในสกุลเดียวกับงูสามเหลี่ยม แถมยังมีพิษที่รุนแรงกว่างูสามเหลี่ยมอีกหลายเท่าอีกด้วย จะเป็นงูอะไรกันนั้นไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ งูสามเหลี่ยมหัวแดง หรืองูสามเหลี่ยมหัวหางแดง มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Red-Headed Krait มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Bungarus flaviceps มีเขตแพร่กระจายอยู่ที่ประเทศพม่า ไทย มาเลเซีย และอินโดนีเซีย และยังสามารถพบที่ประเทศรอบข้างอาทิเช่นกัมพูชาและเวียดนามได้อีกเช่นกัน มีความยาวตัวเต็มที่ได้มากที่สุดถึง 207 เซนติเมตร งูสามเหลี่ยมหัวแดง เป็นงูพิษที่อยู่ในสกุลเครส เช่นเดียวกันกับงูสามเหลี่ยม และงูทับสมิงคลา ลำตัวนั้นมีลักษณะกำยำและเป็นทรงสามเหลี่ยมอันเป็นที่มาของชื่อ บริเวณลำตัวท่อนบนนั้นเป็นสีน้ำเงินดำ และจะมีลายที่เป็นลักษณะยาว พาดอยู่บนบริเวณแนวกระดูกสันหลัง ซึ่งลายดังกล่าวนั้นจะเป็นสีเหลืองหรือสีไข่ไก่ ส่วนหัวและหางนั้นจะเป็นสีแดง ส้ม หรือเหลือง ซึ่งบริเวณส่วนหัวนั้นจะมีลักษณะขนาดใหญ่ และต่างจากบริเวณลำคออย่างชัดเจน บริเวณจมูกนั้นมีลักษณะทู่ และปลายหางนั้นมีลักษณะสั้น ส่วนท้องนั้นเป็นสีชมพูหรือสีเหลือง ลูกตานั้นมีขนาดเล็ก และในตามีลักษณะกลม ในธรรมชาติงูสามเหลี่ยมหัวแดงนั้นพบอาศัยอยู่ตามป่าในพื้นที่ลุ่มและตามพื้นที่กลางเขา ในระดับความสูงที่ไม่เกิน 914 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล โดยงูสามเหลี่ยมหัวแดงนั้นจะหากินอยู่บนพื้นดินเป็นหลัก และจะล่างูชนิดอื่นๆ และกิ้งก่ากินเป็นอาหาร และงูสามเหลี่ยมหัวแดงนั้นสืบพันธุ์โดยการออกลูกเป็นไข่ งูสามเหลี่ยมหัวแดงนั้นมีนิสัยที่แตกต่างจากงูสามเหลี่ยมธรรมดา ตรงที่จะมีนิสัยดุร้ายอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นในเวลากลางวันหรือกลางคืน พิษของงูสามเหลี่ยมหัวแดงนั้นเป็นพิษประเภทนิวโรท็อกซิน ซึ่งเป็นพิษที่ทำลายระบบประสาท และเป็นพิษประเภทเดียวกันที่พบได้ในงูเห่า งูจงอาง งูสามเหลี่ยม งูทับสมิงคลา และงูทะเล พิษประเภทนี้นั้นมีโมเลกุลขนาดเล็ก และถูกดูดซึมได้อย่างรวดเร็วไปตามกระแสเลือด และจะส่งผลให้มีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรง เกิดอาการหนังตาตก พูดไม่ชัด และหายใจไม่สะดวก พิษของงูสามเหลี่ยมหัวแดงนั้น รุนแรงกว่าพิษของงูสามเหลี่ยมธรรมดา 19-20 เท่า และมีอันตรายถึงชีวิต แต่ก็ยังดีที่ปัจจุบันในประเทศไทยนั้นมีเซรุ่มแก้พิษสำหรับงูสามเหลี่ยมแล้ว ซึ่งสามารถใช้รวมกันกับงูสามเหลี่ยมหัวแดงได้ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 9 เกี่ยวกับงูสามเหลี่ยมหัวแดง ถ้าคุณผู้ชมชอบก็กดไลค์ กดแชร์เพื่อแบ่งปันข้อมูลดีๆให้กับสังคม กด Subscribe เพื่อติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผม สำหรับ EP นี้นะครับ ก็เป็น EP Remake อีกตอนหนึ่ง เนื่องจากคลิปเก่านั้นได้ถูกลบไป ผมจึงทำคลิปใหม่พร้อมกับนำข้อมูลใหม่ใส่ลงไป เพื่อให้คุณผู้ชมได้ดูต่อครับ สำหรับ EP ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น EP ที่ 10 เกี่ยวกับงูหลาม ถ้าคุณผู้ชมสนใจก็สามารถรับชมต่อได้เลยครับ และสำหรับคลิปต่อไปในอนาคตจะเป็นงูอะไรกันนั้น ก็โปรดติดตามตอนต่อไป เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย